คืออะไร
มึงรู้จักหนุมานไหม
ที่มันอยู่ใต้ฝา
มึงเคยเห็นมันเต้นแรปไหม
ไม่มันจะอยู่ใต้ฝาขวดเบียร์ลองดูดิ
แล้วมึงเห็นวันนี้แหละมา เฮ้ยไม่ต้องหนาบางๆพอ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
นิดนึง มันเป็นธรรมชาติที่มันต้องกินก่อนมันถึงจะเห็นไงถ้าไม่กินอ่ะมันจะไม่เห็น พอโอ้ไอ้เหี้ย ไอ้กูบิดขวดให้ไหมจัด อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
เดี๋ยวนะ
เยี่ยวให้มันยังไงเหี้ย
เออเอาแค่นั้นแหละ
นิดนิดอ่านิดหน่อยพอ อ่ะยกอ่ะยกยกแก้วนี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวพี่จะให้ดู
แถวบ้านนี่
เดี๋ยวมึงเขย่าก่อนดิ มันไม่คนนั้นอ่ะ
ของก่อนคนก่อนหน่อย
มันประมาณสองหยดเองนะ
เออ
อ่ะ
ประมาณสองหยดเอง
ยกให้หมดเดี๋ยวพี่ให้ดูเลย
คืออะไร
อืมยกให้หมดเดี๋ยวพี่ให้ดู
ไหนดูซีฟู้ดโอ้ยเดือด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 
ยกให้หมดแก้วทีเดียว หมด
เดือดยิ่งกว่าสภา
ยกเลย
ไข่นิดเดียวเอง
มึงจะแจ๊ะแจ๊ะทำไมล่ะ
ยกให้หมด
พี่ชงพี่ชงเลือกพรรคอะไร
เออมึงกินโซดาไหม
ไม่มีผลต่อการถาม ใช่ไหม
เอาขวด
พี่เป็นคนกรุงเทพไงอยากรู้
ไปติดตาแล้วก็เล็งไปที่ปลายขวดแล้วก็หมุน
คือเราบ้าน
ส่องไว้ตรงไหนก็ได้
อยู่ที่นึงแต่คือ
หมุนหมุนด้วย
หมุนด้วย
เล็งไปที่เล็งไปที่ปลายขวด
แต่เลือกพรรค
เล็งไปที่ปลายขวดแล้วส่องไปเล็งไปที่ปลายขวดหมุนหมุนขวดด้วย
หมุนดิหมุนดิ
เอาให้ติดลูกตาเลยไม่งั้นจะไม่เห็น หมุนดี
เออไอ้เหี้ยหนุมานเต้นแรป
ๆหมุน
อ๋อรู้แล้วพี่นายเคยทำอยู่
ยังไงวะ
รู้แล้ว
มึงรู้อะไร มึงรู้อะไร
เคยทำอยู่พี่นายจะเอาถ่านมาไปตัวขวดแล้วก็ให้หมุน
ไปล้างหน้าไปล้างหน้าแม็ก
เหี้ยรู้ทัน